ขอต้อนรับเข้าสู่สะกิดสานอน channel ที่ส่งเสริมให้คู่รักเปลี่ยนที่นอนแต่ไม่เปลี่ยนคู่นอน
EP นี้เราสะกิดสามานอนกันที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรี ที่พักใกล้ๆไม่ไกลกรุงเทพ และที่สำคัญอยู่ห่างจากสวนสัตว์เขาเขียวเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ กับที่นี่ Pagoda Hill Cafe and Resort นอกจากที่นี่จะมีที่พักท่ามกลางธรรมชาติแล้ว ยังมีคาเฟ่ที่ตกแต่งท่ามกลางสวนสไตล์ Tropical Rainforest หรือป่าดิบชื้นด้วยค่ะ เดินเข้ามาจะได้สัมผัสถึงอากาศแสนเย็นบริสุทธิ์ ท่ามกลางสวนป่าที่สดชื่น สูดลมหายใจได้อย่างเต็มปอดเลยจ้า ซึ่งทางร้านยังมีที่นั่งกลางแจ้ง ให้เราได้สัมผัสธรรมชาติ ท่ามกลางขุนเขา มองเห็นวิวสนามกอล์ฟเป็น background ด้วยนะจ๊ะ หรือใครจะชอบบรรยากาศเย็นๆในห้องแอร์เนี่ย ที่นี่เขาก็มีโซนด้านในไว้ให้บริการด้วยค่ะ อิ่มท้องเรียบร้อย พาเพื่อนๆไปดูที่พักกันดีกว่าค่ะ พาโกด้าเป็นรีสอร์ทขนาดเล็ก มีห้องพักเพียง 4 ห้องเท่านั้นนะคะ และที่ว้าวมากๆเนี่ย ก็คือวิวธรรมชาติท่ามกลางสวนป่านี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่าค่ะ ว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ในราคา 1,300 บาท รวมอาหารเช้าด้วยนะคะ ราคาจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของเทศกาลด้วยนะคะ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะสะกิดสาไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ไหน เพื่อส่งเสริมความรักให้คึกคักตลอดเวลา บ๊ายบาย